มาดูกันนะครับว่าปลายังนะครับ อุ้ย ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ มาแล้วครับโอ้ยปลาหลาดใหญ่ครับปลาหลาดใหญ่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง มาแล้วครับมาแล้ว ตัวบักใหญ่เลย ปลาหลาดปลาหลาด สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ดาวินหาอยู่หากินนะครับมาตกเบ็ดให้เก่านะครับเหยื่อใส่เดือนนะครับมาตก เบ็ดปลาหลาดนะครับลงเบ็ดไปแล้วนะครับมาเบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับมื้อนี้มาตกปลาหลาดนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมลงเบ็ดไปแล้วนะครับ ก็ลุ้นอยู่นะครับ ก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับ เอา ซับเข้าไปแล้วนะครับมาเบิ่งกันนะครับมาสิถือบ่ มาลุ้นกันนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีโตอยู่บ่ครับ น่าจะมีโตอยู่นะครับตกปลาหลาดนะครับอุ้ยมาแล้วครับปลาลดปลาลดครับ มาตกปลาลดปลาหลาดนะครับได้ปลาลดแม่ไข่นะครับมาเบิ่งกันนะครับ เอ้ยแม่ไข่นะครับนี่ปลาลดนะครับ เอาได้การครับแบบนี้นะครับเบิ่งดูครับ ปลาหลาดก็ได้อยู่นะครับได้ไปสามสี่ตัวแล้วนะครับมื้อนี้ได้ปลาลดนะครับโอ้ยหมานคือเก่าครับ นะครับเป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับตกปลาหลาดนะครับนี่ตัวที่สองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ มาหาตกน้ำห่วยนะครับนี่ ใส่สวยๆนะครับปลาหลาดครับปลาหลาด เอาจัดไปครับจัดไปมือนี้ลองเบิ่งว่าจะเป็นจังใดนะครับสิมานหน่อยมานหลายเดี๋ยวมาเบิ่งกันในเกียร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับสองสามขั้นนะครับเนี่ย เอาหลายสูนะครับตอนนี้ก็ได้มาตัวที่สองนะครับปลาหลาดสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับปลาหลาดหรือปลากระทิงนะครับ เอาจัดไปครับจัดไปมือนี้ ตอนแรงๆครับมาตกปลานะครับ มือนี้มาตกปลาหลาดนะครับอ่ามาเบิ่งกันว่าได้ยักตัวแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองครับปลาลดครับ ตัวที่สามครับปลาหลาดครับ ตัวที่ นะครับตัวที่สี่นะครับปลาหลาดที่เก่านะครับ ตัวที่ห้ากับปลาหลาด ใช่แล้วครับนี่ ได้ห้าตัวแล้วครับมือนี้ อยู่ในนี่แล้วครับนี่เห็นไหมครับนี่ จับหันได้เอาเอาซี่ตัวนี้ไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ใส่ถังน้ำแข็งไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดไว้อยู่นะครับ นี่มีเหรียญอยู่นี่ครับหลังนี่นะครับเอามาลุ้นกันต่อครับว่าจะมานบ่ มานแล้วครับนี่ปลากระแยงน้อยนะครับได้ปลากระแยงอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ โอ้ยเบิ่งดู ปลากระแยงนะครับ เอาเหยื่อใส่เดือนครับได้สุดแนวของสี่แล้วครับ เนาะตอนนี้ก็ได้ปลากระแยงขึ้นมานะครับนี่เอ้ยตัวไข่ๆครับปลากระแยงแต่มันตัวน้อยนะครับ เอาหมานอยู่หมานอยู่ มาดูกันนะครับว่าปลายังนะครับ อุ้ย ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ มาแล้วครับโอ้ยปลาหลาดใหญ่ครับปลาหลาดใหญ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย เบิ่งครับเบิ่งมาแล้วครับมาแล้ว ตัวบักใหญ่เลย ปลาหลาดปลาหลาด โอ้เบิ่งนะครับ ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ดินดีแถวบ้านนี้ เอาเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับมันดินดีมันตัวใหญ่นะครับแห้งพร้อมตัวนี้ โอ้มาแล้วมาแล้วครับ เบิ่งดูครับเบิ่งดู มาเบิ่งกันนะครับผลงานหลังจากที่เราไปตกปลาหลาดมานะครับว่าสิได้จักโตนะครับ เนี่ยนะครับหนึ่งโตนะครับ เบิ่งกันนะครับผมจะออกมาเรียงให้เบิ่งสองโต สามโต ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับสาม สี่โต ห้าโตพอได้แกงแรงอยู่นะครับ หกตัวก็ปลาลดนะครับ ได้ปลาหลาดห้าตัวนะครับ เนี่ย ผลงานร่วมนะครับ สำหรับมือนี้ในการตกปลาหลาดนะครับด้วยเหยื่อใส่เดือนนะครับ นี่ก็สิได้ประมาณนี้ปลาหลาดหรือปลากระทิ่งนะครับ นะครับ มาถึงบ้านนะครับได้หาหกตัวครับปลาหลาดห้าตัวปลาลดตัวหนึ่งนะครับเอาหมานอยู่นะครับพ่อได้แกงแรงอยู่ การตกนะครับปลาลดปลาหลาดนะครับโดยเหยื่อไส้เดือนนะครับเอาหมานอยู่เด้อครับพ่อได้แกงอยู่ อืมนี่แหละครับใส่สวยๆนะครับตัวหนึ่งบักใหญ่ยาวเลยครับเห็นบ่นี่ ตัวใหญ่นะครับยาวเลยเอียดเลียดอยู่นี่ ได้การครับได้การพ่อได้แกงอยู่นะครับ